สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนี่คือเสียงจากศรีบานนะครับพี่น้องครับเราอยู่ในเรื่องราวของการจัดระเบียบในชีวิตของเราเพื่อที่จะเอาชนะความท้อแท้ใจโปรดอย่าลืมนะครับว่าการท้อแท้ใจหรือความท้อใจนั้นมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนครับและมันหวนกลับคืนมาได้เสมอเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า และมันเป็นโรคติดต่อครับเราเองนั้นอาจจะอยู่ใกล้กับคนท้อแท้ใจและเราก็จะติดโรคการท้อแท้ใจด้วย ในขณะเดียวกันครับข่าวดีก็คือว่า โรคท้อแท้ใจนั้นหรือความท้อแท้ใจนั้นรักษาได้นะครับ รักษาด้วยวิธีการแรกก็คือจัดระเบียบ ชีวิตของเราให้ดีครับ และคนนะครับอาจจะมีความรู้สึกว่าชีวิตของฉัน ช่างไม่มีระเบียบ ฉันไม่รู้จะทำไงดี และชีวิตภายในของฉันก็ยุ่งเหยิงสิ้นดี ชีวิตส่วนตัวของฉันก็ล้มเหลว นั่นครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอๆกับคริสเตียนทุกๆคน เรารู้จักพระเจ้าในระดับที่พอสมควรนะครับเราอ่านพระคัมภีร์มาก็พอสมควร เราเรียนพระคัมภีร์ก็พอสมควรแต่ทำไมชีวิตส่วนตัวก็ยังไม่ได้ดีขึ้น ชีวิตภายในก็ยังยุ่งเหยิงพัวพันอลวนไม่รู้จะทำไงดีครับและรู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่ แล้ว รู้สึกว่ามันนำไปถึงการท้อใจด้วย ชีวิตภายในที่ไร้ระเบียบนะครับ มันจะมองไม่เห็นภายนอกครับ มันมาในลักษณะที่ซ่อนเร้นซึมซับแฝงตัวครับ โดยที่เจ้าของเองนั้น แรกๆอาจจะไม่รู้สึกตัว กว่าจะรู้สึกตัวก็ยุ่งเหยิงไปแล้วครับกว่าจะรู้สึกตัวก็อาจจะสายเกินไป พี่น้องครับเราต้องรู้ความจริงอย่างหนึ่งครับว่า คนที่ชีวิตภายนอก ดูดีครับ ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จ เราอาจจะช็อกครับถ้าเรารู้ว่าการจัดระเบียบชีวิตส่วนตัวนั้น มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นพี่น้องครับการจัดระเบียบชีวิตส่วนตัว เป็นปัญหาของมนุษย์ทุกคนทั่วโลก หลายคนนะครับต่อสู้กับปัญหาความไร้ระเบียบในชีวิตตลอดชีวิตครับ ต้องสู้กับปัญหานี้มาตลอดชีวิตเหมือนกับคนมากมายครับ และเป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในชีวิต christian ของเรานะครับ เราก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเรารู้จักพระเยซูพอสมควร แต่สิ่งที่เข้าใจยากครับก็คือ การที่เราจะเข้าใจและรู้ถึงวิธีการและพระประสงค์ของพระเยซู ในการเข้าสนิทกับพระองค์อย่างไรในโลกส่วนตัวของเราเนี่ยครับนั่นคือการเข้าสนิทที่แท้จริงนี่คือกระบวนการอันยาวนานตลอดชีวิตนะครับและจะต้องเกิดขึ้นทุกๆวันด้วย ในขณะที่ความไร้ระเบียบนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกๆวัน และหลายๆครั้งทีเดียวมันเหมือนฝุ่นครับฝุ่นที่ก่อตัวขึ้นในห้องนอนของเรา ซึ่งห้องนอนของเราก็เป็นห้องนอนที่เป็นระบบปิดนะครับไม่ค่อยเปิดแต่ยังมีฝุ่นได้พี่น้องครับมันอาจจะคืบคลานเข้ามาในเวลากลางคืนหรือตอนที่เราเปิดประตูฝุ่นมันก็เข้ามาและทำให้พื้นเปื้อนด้วยละอองฝุ่น พี่น้องครับชีวิตของเราก็เหมือนกันครับในการที่เราได้พบกับบางสิ่งบางอย่างในแต่ละวันนั้น มันจะมีฝุ่นเข้ามาในชีวิตของเราทำให้ชีวิตของเรานั้นเปรอะเปื้อน เราจะต้องรักษาวินัยครับในการนำระเบียบชีวิตเข้าไปเพื่อที่จะกำจัดฝุ่นเราต้องดูดฝุ่นออกทุกๆวันครับและนี่คือสิ่งที่จำเป็นมากเรื่องนี้นะครับก็สะท้อน ถึง การเข้าเฝ้าพระเจ้าของเราในแต่ละวันเพื่อที่จะกำจัดฝุ่น กำจัดมลภาวะต่างๆออกไปจากชีวิตนี่คือการจัดระเบียบในโลกส่วนตัวของเราพี่น้องครับ เรามี โลกส่วนตัวของเราแต่ละคนนะครับ และโลกส่วนตัวของเราแต่ละคนนั้นสามารถแบ่งออกได้เป็น5ส่วน ส่วนแรกครับก็คือ ส่วนที่ ทำให้เรา มีกำลังทำสิ่งต่างๆ ที่เราทำอยู่นั้น และนั่นก็คือแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจนั้นทำให้เราเกิดความมุมานะ แรงบันดาลใจนั้นเป็นโลกส่วนตัวภายในของเราอย่างแรกครับ การที่เราอยากจะไต่เต้าการที่เราอยากจะทำการพัฒนางานของเราให้ดีต้องมาจากแรงบันดาลใจครับ แล้วแรงบันดาลใจนี่นะครับมันอาจจะเบี่ยงเบนไปด้วยกระแสแห่งยุคสมัยของเรากระแสของโลกกดดันเราครับให้เราคล้อยตามกระแสนั้นหรือจะต้องแข่งขันกับมัน หรือเราจะ มีแรงบันดาลใจที่เกิดจากการทรงเรียกทรงเลือกของพระเจ้าและเราได้ตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเจ้าอย่างถูกต้องพี่น้องครับเราจะตอบสนองแรงบันดาลใจของเราที่เกิดจากการทรงเรียกของพระเจ้าหรือการเรียกการยั่วยวนของโลก เราเลือกได้ครับนั่นนี่เป็นโลกส่วนตัวของเราซึ่งไม่มีใครรู้ การแสดงออกภายนอกอาจจะคล้ายๆกันนะครับแต่แรงจูงใจข้างในของเราต้องจัดการให้เรียบร้อย นั่นคือประการแรกครับโลกส่วนตัวของเราประการที่2ครับเวลาของเราครับโลกส่วนตัวของเรามุ่งเน้นไปยังสิ่งที่เราทำภายในเวลาอันจำกัดของชีวิตชีวิตในแต่ละวันครับเรามีเวลาจำกัดผมได้พูดไปเมื่อวานนี้ครับ 20% จดจ่อครับแล้วถ้าเราจดจ่อในสิ่งที่ถูกต้องชีวิตของเราก็จะเกิดผล 80% ฉะนั้น การที่เราจัดเวลาด้วยวิธีการที่ถูกต้องมันจะทำให้ชีวิตของเราเติบโตขึ้น ทำให้โลกส่วนตัวของเรานั้นเข้มแข็งและมีระเบียบและสามารถที่จะรับใช้ผู้อื่นได้ตามพระประสงค์ของพระเจ้าและนี่เป็นกุญแจสำคัญครับเป็นหลักการสำคัญในการที่จะมีระเบียบชีวิตครับ โลกส่วนตัวประเภทที่3ก็คือสติปัญญา สติปัญญานั้นเราต้องตั้งคำถามว่าเราได้ทำอะไรกับความคิดของเราบ้างครับ เราได้ทำอะไรที่จะเพิ่มพูนสติปัญญาของเราบ้างครับผมอยากจะแนะนำนะครับว่าการอ่านหนังสือในแต่ละวันนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนอกเหนือจากการอ่านพระคัมภีร์ครับเพราะว่าหนังสือฝ่ายจิตวิญญาณหรือหนังสือที่ประเทืองปัญญาจะทำให้เรามีสติปัญญาเราจัดการกับความคิดของเราแต่ที่สำคัญครับในเวลานี้หนังสือประเทืองปัญญาหรือดูเหมือนประเทืองปัญญานั้นไม่ได้มาจากคริสเตียนไม่ได้มาจากพระคัมภีร์แต่ใช้หลักการบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมาจากโลกกระแสของโลกและวิธีการคิดที่ปราศจากพระเจ้าเราเองนั้นจะต้องระมัดระวังครับและส่วนที่4ในโลกส่วนตัวของเราก็คือจิตวิญญาณครับจิตวิญญาณก็เกี่ยวข้องกับการที่เราสื่อสารกับพระเจ้าของเราพระบิดาของเราไม่มีอะไรหรือใครที่ทำให้เราซาบซึ้งได้เท่ากับการที่เราเองนั้น จะต้องเข้าถึงพระเจ้าได้ ด้วยประสบการณ์ของเราด้วยพระวจนะของพระเจ้าด้วยตัวเองครับ เราอย่าไปฟังประสบการณ์คนอื่นๆแล้วยึด ว่าจะเป็นประสบการณ์ของเราแต่ละคน พระเจ้าได้ให้ผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวจนะของพระเจ้าในการที่จะเข้าหาพระเจ้าและเข้าถึงพระเจ้าและสัมผัสกับพระเจ้าทางด้านจิตวิญญาณจิตวิญญาณนี้คือส่วนที่ลึกที่สุดของมนุษย์ในการที่จะติดต่อกับพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระองค์แล้วโลกภายในประการที่5ของเรานะครับก็คือสันติสุขและการพักสงบกับพระองค์และนี่คือส่วนหนึ่งที่อยู่ภายในเราครับที่จะนำเราไปสู่การพักผ่อนนำเราไปสัมผัสสันติสุขแห่งวันสะบาโตได้ซึ่งสันติสุขนี้นะครับหรือใช้คำว่า joyful joyful ก็คือมันแตกต่างจากความสนุกสนานหรือเรียกว่าฟันนะครับความสนุกสนานหรือความบันเทิงที่เราพบเห็นกันรอบๆตัวเรา พี่น้องครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ และเราต้องเชื่อว่าสันติสุขนี้แบบนี้แหละครับจะเป็นแหล่งพลังพิเศษเป็นแหล่งพลังพิเศษที่เราจะได้รับพลังจากพระเจ้า ในการพักสงบ แหล่งพลังพิเศษที่จำเป็นในการจัดระเบียบชีวิตโลกภายในของเรา พี่น้องครับสิ่งที่เราเองนั้นจะต้องคำนึงมากๆทีเดียว ก็คือว่าในโลกของเราโลกภายในของเรา5ประการนี้นะครับ5ชนิดนี้ เราต้องรู้วิธีการจัดการครับผมอยากจะพูดช้าๆเป็นการทบทวนให้พี่น้องที่จะจำได้ ประการแรกครับโลกภายในของเรา อยู่ที่แรงบันดาลใจครับและแรงบันดาลใจตรงนี้ควรจะเป็นแรงบันดาลใจที่เกิดจากการปรารถนาที่เราอยากจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกวันนี้เราได้ มีแรงบันดาลใจแบบนี้หรือไม่ครับ โลกส่วนตัวประการที่2ก็คือเวลาของเรา เราต้องจัดเวลาของเราเพื่อการเติบโตส่วนตัวครับเราต้องจัดเวลาของเราเพื่อที่จะรับใช้คนอื่น ประการที่3ครับก็คือสติปัญญา เราจะต้องรู้วิธีการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างกับความคิดของเรา ก็คือการอ่านหนังสือที่ดี อ่านหนังสือที่พัฒนาความคิดอ่านหนังสือบทความที่ประเทืองปัญญา และประการที่4ครับจิตวิญญาณของเรา เราจะต้อง มีช่องทางในการเข้าหาและเข้าถึงพระเจ้าครับ สื่อสารกับพระเจ้าพระบิดาของเราอย่างสนิทสนม เป็นโลกส่วนตัว เป็นอุทยานเป็นสวน ที่เราจะเดินกับพระเจ้า ในสวนแต่ละวันและประการสุดท้ายครับประการที่5ก็คือการพักสงบวันสะบาโตและสันติสุขที่อยู่ภายในเราครับการที่เราจะมีสันติสุขที่อยู่ภายในที่เป็นโลกส่วนตัวเราจะต้องพักสงบกับพระเจ้าถ้าเราทำทั้ง5ประการนี้ นะครับซึ่ง เป็นโลกส่วนตัวของเราได้อย่างถูกต้องสมดุลผมเชื่อแน่ว่าชีวิตของเรานั้นก็จะต้อง ไปถึงสิ่งที่เรียกว่าจัดระเบียบ มีวินัย ภายในครับ ผมเองนั้นอยากจะเป็นพยานครับว่า เราก็ พยายาม ผมเองนั้น ต่อสู้ครับเพื่อที่จะ มีระเบียบชีวิตภายใน ที่สมบูรณ์แบบที่สวยงาม ผมกำลังสร้างอุทยานสวนที่ผมจะเดินกับพระเจ้าได้และสัมผัสกับพระองค์ในแต่ละวัน ขอพระเจ้านำพี่น้องเช่นเดียวกันครับ ที่เราจะ เดินกับพระเยซูเดินกับพระเจ้าพระบิดาของเราในสวนอุทยานเอเดน ที่พระเจ้าดำเนินอยู่กับ อาดัมเอวาก่อนที่พวกเขาจะทำบาป ฉันใด เราสามารถที่จะเดินกับพระเจ้าพระเจ้าก็จะเดินกับเรา ในทุกๆวันได้ฉันนั้นขอสิ่งนี้จะเป็นของพี่น้อง ที่ได้ยินได้ฟัง เสียงศิษยาภิบาล ทุกท่านครับอาเมน